โยสวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมจะมาบอกข่าวนะครับ บอกข่าวเกี่ยวกับเรื่องของการแข่งเทรดของ SnapEX นะครับ SnapEX ก็คือเขาได้วันนี้นะครับ เป็นวันที่เริ่มแข่งนะครับ ชิงเงินรางวัลมากกว่า 120,000 ดอลลาร์นะครับ 120,000 USDT นะครับ ตัวนี้เริ่มแข่งวันที่ 17 มีนาถึงวันที่ 31 มีนาคมนะครับ ก็คือเนี่ยประมาณ 2 อาทิตย์นะครับ ประมาณ2 week เริ่มแข่งวันนี้เวลาอีกประมาณ 2 ชั่วโมง อีก 3 ชั่วโมงครับ อีก 3 ชั่วโมงก็เริ่มแข่งแล้ว อยากจะมาบอกเพื่อนๆที่สนใจอยากจะลงเทรดนะครับ เพราะว่ากฎกติกาเนี่ยคือเขาไม่ได้เอาว่าใครเทรดแล้วได้กำไรดอลลาร์เยอะสุดนะครับ เขาเอาROE นะครับ ROE ก็คือแบบว่าใครเทรดได้เปอร์เซ็นต์เยอะสุดการโตของพอร์ตนะครับ เยอะสุดก็จะเป็นฝ่ายชนะ คุณไม่จำเป็นต้องโอนเข้าไปพันดอลหมื่นดอลเลยครับ คุณเริ่มต้นแค่ 50 USDT ก็ได้ครับ ถ้าคุณเทรดเริ่มต้นที่ 50 USDT แล้วคุณเทรดได้ 200 USDT คุณ ROE คุณก็ประมาณ 300%ก็คือ 3 เท่าของเงินทุน ซึ่งก็ถือว่าเยอะ ก็มีสิทธิ์ที่จะชนะได้รางวัลที่ 1 ที่ 1 เนี่ย จะได้เงินมูลค่า 16,150 USDT นะครับสำหรับที่ 1 ที่ 2 จะได้ 9,350 USDT ที่ 3 จะได้ 5,950 USDT คือมันไม่ได้เอาแค่ 3 คนนะครับ คือถ้าเกิดว่ามีใครที่แบบเปอร์เซ็นต์ใกล้เคียงกันหรือชนะเขาก็จะเอาประมาณถึง 400 คนนะครับ up to นะครับเห็นไหม up to maximum 400 winners ก็คือจากจำนวนเงินแสนรางวัลเงินรางวัล 120,000 USDT เนี่ยเขาก็จะเอามาหารเฉลี่ยกันนะครับ แต่ว่าถ้าใครได้เปอร์เซ็นต์เยอะสุดก็มีสิทธิ์ที่จะได้เยอะสุดนะครับ ถ้าใครอยากสนใจอยากจะลงแข่ง อยากจะทดสอบฝีมือก็ได้เลยนะครับ ไม่จำเป็นต้องโอนเงินเข้าไปเยอะนะครับ ถ้าอยากจะลองเทรดเพราะว่า rules ตรงนี้ก็คือกฎระเบียบมันก็อยู่ตรงนี้ครับ แล้วนี่เป็นแค่ Q1 นะครับ ก็คือเขาจะแข่งกันจนถึง Q4 quarter 4 ก็คือสิ้นปีเลย จนถึงเดือน December นะครับ เพราะว่า quarter ที่ 2 เริ่มที่เดือน June quarter ที่ 3 เริ่มที่เดือนกันยายนนะครับ September หรือเดือนกันยายน และ quarter Grand Final ก็ธันวาคมนะครับสำหรับกฎกติกา Overall ROE Ranking เนี่ย ก็คือ 400 คนนะครับ ในระยะเวลาที่ลงแข่งขันครับ เขาจะเอาประมาณเงินรางวัลแบ่งกันประมาณ 400 คนนะครับ ก็คือถ้าใครได้ ROE เยอะก็มีสิทธิ์ได้เงินรางวัลสำหรับกฎที่จะเข้าร่วมการแข่งขันนะครับ ก็คือถ้าเกิดว่าเราอยาก eligible ที่จะลงแข่งขันเนี่ยง่ายมากครับก็คือ sign up ตามลิงก์ด้านล่างนี้ผมให้ไว้ แล้วก็ KYC นะครับ KYC ก็คือถ่ายบัตรประจำตัวประชาชนหรือพาสปอร์ตอะไรอย่างเงี้ยคล้ายๆกับเรา KYC ทั่วไปนะครับ แล้วขั้นต่ำที่ต้องฝากเงินเข้าไปก็คือแค่ 50 USDT ครับ 50 USDT เท่านั้น แล้วก็เทรดเริ่มเทรดแค่ 1 เทรดก็ได้แล้วไม่ยากเลย ถ้าใครสนใจก็ลองดูได้นะครับ เพราะว่าแพลตฟอร์มเขาเนี่ยเทรดง่ายมากๆเลยนะครับ เทรดง่ายมากๆ ก็คือไม่ยากเทรดได้ไม่ยากเลยสำหรับแพลตฟอร์มเขานะครับ แถมเรามีหน้าต่างอย่างเงี้ยให้มาดูอย่างเงี้ยก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ หน้าต่างเขาแบบเป็นฟีเจอร์ที่ต้องเสียเงินในTradingView นะ แต่เขาเอามาใส่ให้ฟรีๆเลยผมว่าเออโอเคดี จะได้ไม่ต้องพลิกไปกลับไปกลับมาอยากจะลองอยากจะ buy ตรงนี้ก็ได้เลยอะไรอย่างเงี้ย คือสมมุติอย่างนี้ใช่ไหมเราจะ sell หรือ short เนี่ย เราก็ใส่จำนวน หรือว่าเราอยากเป็น limit เราก็เปลี่ยนเป็น limit หรือว่าเราอยากเป็น market ก็ใส่จำนวน แล้วก็ใส่จำนวน contract ที่เราอยากจะอันนั้นเราก็กด sell ปุ๊บมันก็จะเข้า calculate ค่า fee มาให้แต่เขายังไม่ได้หักนะครับ เราก็กดโอเคปุ๊บ นี่เห็นไหมมันก็จะขึ้นมาตรงนี้ ขึ้นมา real time ตรงนี้เลย เราก็จะเห็นออเดอร์ เราอยากคลิกดูเราก็กดดูตรงนี้ กดดูตรงนี้ position ก็จะขึ้นมานะครับ ประมาณนี้ ก็คือง่ายมากครับ ง่ายมากสำหรับใครที่สนใจก็อย่าลืมไป ลงสมัครและลงแข่งขันนะครับหากใครมีคำถามอะไรก็ไว้ที่คอมเมนต์ด้านล่างได้ เดี๋ยวไงผมมาตอบนะครับ ฝากไว้ด้วย แล้วเจอกันครับทุกคนคลิปต่อไปขอให้โชคดีทุกคนนะครับ ช่วงนี้โควิด -19 ก็อยู่ที่บ้านนะครับ นั่งทงนั่งเทรดกันไปนะครับ ไม่ต้องออกนอกบ้านกักตุนอาหารไว้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปต่อไป สวัสดีครับ